ทักทายสบายดีและสวัสดีตอนสายๆทุกคน ตอนสายๆมื้อนี้กะสนิมสีอันเอาพวงมาลัยลงวัดนั่นทุกคนเอาลงไปอัน ไปตกแต่งแต่วัดพุ่นละทุกคนเลยไปกับเขาอีแม่ เดี๋ยวสิมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุกคนเอ้ยว่าอันเอาดอกไม้ลงวัดแล้วก็สิเฮ็ดแบบเลยแบบเลยนะ ไปเบิ่งกันเลยทุกคน
ลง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 
ตอนนี้ก็เกมดอกไม้ลงวัดทุกคนดอกไม้ที่เฮาหอยนะ
เอาลงบ่นี่นะนิ่ม
อืม
บ่ได้มีแต้มนะ
เออ
เอาลงเอาลงเอาลงแนบเจือนะฮัน
เอาลงไปอัน ไปห้อยตวัดทุกคนเอาลงไปประดับประดาอยู่วัดพุ่นละ
มีแต้มกับเป็นเพอ มีเน็บมีแต้มกับไปบ่ มีไปก็ยังน้อง
พี่เลออันนี้นะ
ดอกไม้ไปเอาลงเอาลง
อันนี้นะไหมเขาเจ้าเฮ็ดดอกไม้ งามอยู่
ไปไปไปหน่อย
ปะ
ไปเอาลงไปเน็บตำนั้นหลังเพิ่นเอามาละ
เอาลงไปอัน ไปห้อยอยู่ตะวัดพุทุกคนลงไปห้อยอยู่ตะวัดพุละ มาหอดวัดแล้วทุกคน เน้งเซอห้อยทุกคนห้อยพวงมาลัยอยู่ห้อยพวงมาลัยที่เราเอาลงมานั่นแหละ ประดับประดาวัดทุกคนตกแต่งนะตกแต่งให้มันงาม โกโก้ยเขาเจ้าก็เอาขึ้นมาเซอร์
ยังนุ่ม พ่อแล้วไงมาเจอที่แน่ ยังหลายอยู่กะ
ยอดโก้ยผมไปได้เซอร์บ่ทางเทิงภูมิจะงาม อ่ะ ในห้อง
อ้าวน้อย พ่อแล้วบอก
พอแล้วเช็ดทุกคนตัวนี้กับท่อเอวอันนั้นแล้ว
นอนนี้เด้
อืม
อันนี้เลย
น่ะยังอยู่นะ
ไอ้มันเองมีกอลานังเองเองมีละจ้า
ทางนี้ไอ้บอลยังเขายังเอาลงมาเติมอยู่ว่าป้า
มันโตผู้ใด
แค่ไรชูโน่ไม่มีผู้เอ็ด
เอ้า หมดแล้วบ่
เฮาสิมาตกแต่งวัดทุกคนตกแต่งให้มันงามนะ แบบทุกๆปีเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้ทุกคนเลย แต่ละปีมาฮอดบุญห่อข้าวสากเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้เพราะมันเป็นฮีต ฮีตของประเพณีบ้านเฮาเด้ หมดเท่านี้
มันกอยไม่ว้าว
เอาทุกคนหลังจากที่เอาอัน พวงมาลัยลงไปอันส่งอยู่วัดแล้วก็สนิมก็สิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดข้าวต้มขนมทุกคนเอ้ยแล้วก็เอาต้นขึ้นไปแขวนนำ เอาต้นขึ้นไปห้อย เดี๋ยวสนิมสิมื้อเฮ็ดข้าวต้มขนมอยู่ตาเฮือนที่สนิมขึ้นมาแต่วัดแล้วก็สิมาห่อข้าวต้มทุกคนเอ้ย เฮ็ดข้าวต้มมันมื้อนี้นะไม่ได้เฮ็ดขนมนะ สิเฮ็ดแต่ข้าวต้มมัน อันนี้ โคแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิไปห่อบัดนี้นะ เดี๋ยวสิมาห่อข้าวต้มทุกคนแล้วก็น้องจันดีเพิ่นก็มาห่อซอยพร้อม สบายดีน้องจันดี
สวัสดี
สบายดีงามๆสบายดีปะลุง
สวัสดี สวัสดีเพื่อน
จันดีก็ยังโมดละ มาแพ้เซ็ตตองก็ได้ ห่อนะแม่โตห่อนะแม่
หนังถอนก็แล้วนะ
มีทุกข์ได้เลย
ไม่ซุกนะ ข้าวสารอยู่ได้โค ทับมันทัน
ตองกะยังเป๊ะอยู่ทุกคนเอ้ยเพราะว่าอันมื้อเช้านี่สาวนิมนึ่งเอาทุกคนได้ตองกะไม่ได้อันตะแดดตะลมนะ สาวนิมนึ่งเอาเลยตองกะ มื้อนี้นะมื้ออันบุญห่อข้าวต้มทุกคนเขาเจ้ากินซีนกินเพิ่นนะเพราะว่ามื้อนี้นะเขาเจ้าล้ม ล้มงูล้มควายนะฮอนมื้อบุญมาแล้วกะนี่ครับ เปิดตู้ฮอนเพ้อฮอนมันทุกคนเลย กินอยู่ฮอนเพ้อฮอนมันสนิมกับห่อข้าวต้มไม่ได้ไปกินน้ำข้าวเจ้าได้
กินบ่ มาโอเคหวานนะ นี่ หวานมันอ่อนนะ ถือว่าเขาไปแบบนึงเดี๋ยวเวลาคนทำลายเนาะ อยู่เดียวไม่ใช่
สองแปะ ตอนนี้ข้าวต้มเฮาก็ห่อแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวสิมานึ่งบัดนี้นะ ข้าวต้มกะ เฮ็ดบ่ได้หลายทุกคนอันบุญห่อข้าวสากอันหานี้นะเธอก่อนนี่นะเฮ็ดหลายอยู่ แต่ว่าเธอนี้นะเฮ็ดบ่ได้หลายข้าวต้มกะ เฮ็ดเธอก่อนนี่หลายโพดจนกินบีเบิด หานี้ก็เลยเฮ็ดแบบ ไม่ได้หลาย เมื่อ ตอนนั้นกินนี่กะฟ้าดังมาอยู่ทุกคนเลย เป็นตะย่านฝนตกอะไรมื้ออื่นนะ เสื้อหดแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวสิเอาไปนึ่งแบบนี้นะ เดี๋ยวสนิมกะสินึ่งปลาไว้ทุกคน มันสุกจังมาป่งนะ จังมาเท่าเอา เพื่อถ้าข้าวต้มสุกกะสนิมก็สิไปอัน หอยต้นทุกคน ไปเน็บเงินสต้นก่อน เดี๋ยวสิมาหอยต้นก่อนทุกคน หอยต้นนี่กะมื้อแรงพุ่นละทุกคนไอ้จังเอาลงไปแห่อยู่ตะวัดพุ่นนะ ตอนนี้ก็ห้อยต้นแล้วแล้วนะ เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาลงไปแห่อันนั้นเอาลงไปอันวัดทุกคนแล้วก็แห่ต้นพร้อม เดี๋ยวสิไปเบิ่งนึ่งข้าวต้มบัดนี้ทุกคนว่ามันสุกหรือยังเนาะ
เขาไอ้สะอาดเขาคือไง
เฮ้อ
แม่ค่ะมัน เบิ่งไหม นี่คือมาทำ
อืมสุกแล้วทุกคน ตรวจ สุกแล้ว ตอนนี้นะเราเอานะ ตอนนี้ข้าวต้มเราก็สุกแล้วทุกคน ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนทุกคน สิเอาต้นลงไปส่งอยู่วัดนะแล้วก็แห่ต้นพร้อม ตอนนี้ก็กำลังจะลงวัดทุกคนย่างลงไปวัดจ้ะ ก็หลายคนเลยทุกคนลงวัดจ้ะ ค่ะลงน้ำเขาอีแม่คือผู้แซ่ผู้สาวกับวิมี่ทุกคนเลย มีแต่ไปน้ำแม่ไปทั้งเลยกะ หลายคนคน ตอนนี้ลงมาฮอดวัดแล้วทุกคน
อ้าวของข้อนี่อ้าว
ที่ขามไปเลยเนาะช่างจดเอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยเลือกคุณต้องขายอยู่ ว่าไม่ได้เจเลย
กันจะไม่เครื่องแป้นนะก็จะได้ ได้สามอันนึงไม่เครื่องแป้นเลย
สองคนคนนี้
ย่อแม่น
โพธิตวา สิริสานามามิ โบแล้วหกวาวเนี่ยโบภาษาเนอะ เออ ติดต่อมีแล้วแล้วเป็นไร เออสาเด้อพอมีต้นมีภาษาเด้อลูกหลานเด้อ อิมัง อุตกาวาลัง กัปปะลุขัง ปัจจญาทานังโพธิตวา สิริสานามามิ อาโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้า มาเป็นเดชผงของเฮา อาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า มาเป็นเดชผงของเฮา เฮายินดีให้ทาน การให้ของจงสมเร็จอาสวะไข สิ้นไป บ่มีใจเก้ค่อยเมามู ย่อใส่โหทานทอดนาเกณฑ์ปอดเริ่มใสดี คอยนางธรณีหมายจำจือ หมายสื่อไว้ทุกคน กับทางนายกุมพล กุมพันทั้งสี่ทุกทีพ่อหมินพุ่ม ขอจงลงมานิยม เครื่องกิ่งของทาน แห่งบุคาทั้งหลายหมายมีว่า เจ้าภาพพ่อพร้อมด้วยครอบครัวและสร้างต้นกระพึกหนึ่งต้น หาดวงวิญญาณตาจุก แม่กิ้งนะบอกบุญนี่แม่กิ้งเนาะ เอาไป
แล้วแล้วได้ทุกคนวันนี้นะสิได้แห่ต้นนะ สิแห่ต้นอ้อมวัดวันนี้นะ
ต้นสีเขากุยแล้วต้นมึงนะเด้อ
แห่อ้อมวัดสามหอบทุกคนเลยครบสามหอบแล้วก็เสียวขึ้นหัวแจกพุ่นละ เอาขึ้นไปเทิง
อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา สวากขาโตภะคะวันตังธัมโม นัมมัสสามิ เอมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตอนนี้สาวนิ่มก็ได้ขึ้นมาฮอนเฮิรนแล้วทุกคน หลังจากที่ขึ้นมาฮอนเฮิรนแล้วก็สิได้ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเอ่ย ก่อนสิปิดคลิปสาวนิ่มก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย